ร่วมยินดี นางเอกดัง นางเอกสาวสวยคนหนึ่งของวงการที่ดูเหมือนว่าเธอกำลังจะประกาศข่าวดีให้กับทุกคนทราบ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้นไปรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ ดาราสาวสวยคนนี้ของวงการบันเทิง เชื่อว่าถ้าได้เห็นหน้าจะต้องร้องว้าวกับความสวยของเธอ และจดจำเธอได้เป็นอย่างดี เพราะเธอนั้นได้ก้าวเข้าสู่วงการมาตั้งแต่เด็กจนถึงปัจจุบัน แถมยังมีผลงานในวงการบันเทิงอย่างมากมาย จนหลายๆคนต่างชื่นชอบฝีมือการแสดงของเธอมาก คนนั้นก็ไม่ใช่ใครที่ไหน คือสาวซูซี่ ซูซีรา นักแสดงนางแบบสาวสวย ลูกครึ่งไทยอังกฤษ เธอมีแฟนคลับอยู่ทั่วประเทศ โดยเฉพาะเหล่าแฟนคลับที่ติดตามละครอยู่ตลอด สาวซูซี่ขึ้นชื่อเรื่องความสวยและความสามารถเป็นอย่างมาก เธอได้เข้าสู่วงการบันเทิงตั้งแต่อายุ สิบสาม ปี เริ่มจากผลงานการถ่ายโฆษณาและถ่ายแบบ และล่าสุดในอินสตาแกรมของสาวซูซี่ ได้โพสต์คลิปสุดหวานกับหนุ่มคนสนิทของเธอ ที่ฝ่ายชายกำลังอุ้มเธอไปไว้ในอ้อมแขน แถมยังมองตากันหวานฉ่ำ จนหลายๆคนคิดว่าจะประกาศข่าวดี โดยได้ระบุแคปชั่นนี้ไว้ว่า You are my fairy tale come true ยังไงก็ต้องมาลุ้นกันต่อในเร็วๆนี้ว่าจะใช่หรือไม่ค่ะ